สวัสดียามเย็นครับผมกับ winz Garage 555วันนี้ดูจะโล่งๆนะครับผม มินิตอนนี้เป็นที่ถูกใจของ รถระดับ คลาส มือสองตอนนี้นะฮะตอนนี้แนะนำนี่เลย จะเป็น Mini Cooper F55 นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง twin turbo จิ๋วแต่แจ๋วครับผมดูรอบคันกันก่อนนะ มีบรรยากาศกำลังดีเลยเนี่ยอากาศ ดูด้านหลังกันก่อน โอเค อึ๊บ ข้างหลังนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับสัมภาระ เยี่ยมเลยนะครับไปเที่ยวไหนนี่ใส่ของใส่อะไรสบายๆไปกัน2คน3คนได้อยู่ครับตัวนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่กำลังเหมาะ กับเมืองหลวงนะฮะ ขับขี่ง่าย ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ หาที่จอดง่ายด้วย ครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วเป็นตัว 2017 นะครับผม ด้านในนี่ใหม่มากเลย มีส่วนจอมีจอด้วยนะครับ แล้วก็นี่ดูใหม่แค่ไหน พลาสติกยังปิดอยู่เลยเห็นไหมครับ นี่ ตัวสตาร์ทเก๋ๆเกียร์นะครับผม ตัวนี้จะมีไฟด้วยมีไฟที่ด้านข้างประตูด้วยนะครับเห็นกันเนาะ ถือว่าเป็นรถ อินดี้แบบนึงเลยนะครับมินิตัวนี้ ดูด้านหลังครับ มาด้วยราคาค่าตัว 1,300,000 บาท 1,340,000 บาทนะ ตอนนี้ใครมองหาอยู่รีบเลยนะครับรีบมาดูเลยสภาพรถใหม่มาก นะฮะตัวรถเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลย นะครับผม นี่ลายเบอร์ 10ด้วยนะครับผม เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะดูกันชิวๆไปก่อนโอเคสวัสดีครับ